สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NAKLAS รายในกระวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกมนะครับ Fairy Tail สำหรับหลายๆคนที่รอคอยสายฟื้นฟูนะครับผมบอกเลยว่า ใครที่ดองตั๋ว magic อยู่นะครับกำลัง ถึงเวลาแล้วนะครับที่ SS อุลเทียนะครับเข้ามาสักทีนะครับผมโอ้โหผมว่าหลายๆท่านคงจะแบบปลื้มกับสิ่งนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู preview กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเข้ามา2ตัวละครนะครับผมเป็นอุลเทียนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ของเขาก็คือเมลดี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าอุลเทียเนี่ยคือ skill สาย support แบบโคตรโคตรนะครับหรือว่าสายฮิลนั่นเองนะครับจะเติมเต็มความสามารถหลังๆแรกๆไม่เป็นไรหลังๆเริ่มจมตีนแรกๆนี่แบบ ก็ผ่านง่ายๆชิวๆอะครับพอหลังๆนี่หอบหืดนะครับใครไม่มี skill นะครับหรือปั้นเวนดี้ยังไม่สุดนะครับผมบอกเลยว่าอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจสัสๆสำหรับสาย support มาแล้วนะครับในตอนนี้เอาละครับผมอยากรู้ skill กันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดู skill ของเธอกันดีกว่ามาดู skill แรกเลยครับ arc แห่งเวลานะครับผู้ควบคุมเวลาอุลเทียเนี่ยจะทำการฟื้นฟู HP ให้กับฝ่ายตน5ตัวละครถูกต้องครับ1 2 3 4 5ก็คือทั้งทีมนั่นแหละครับผมแม่งฮิวแม่งทั้งทีมเลยละกันโอ้โหแค่ skill แรกฟังดูก็ซีดอ้าแล้วนะครับ skill ที่ของอาดีตปรากฏนะครับผมคือสามารถที่จะชุบชีวิตตัวละครนะครับ1ตัวแล้วก็ฟื้นฟู 105% นะครับผมเย็ดเป็ดนะครับก็ครบเครื่องทั้งด้านชุบแล้วก็ฮิวหมู่นะครับผมเอาละครับ skill ต่อมานะครับเป็น skill โจมตีศัตรู5เป้านะครับจำนวนที่มากมากเลยนะครับก็คือเยอะนั่นแหละนะครับ110 damage ของพลังเวทนะครับผมโอ้โหก็ถือว่าครบเครื่องนะครับฮิวชุบแล้วก็ทำ damage นะครับต้องบอกก่อนว่า skill นี้น่าจะเป็น skill ที่ใช้บ่อยของเธอก็คือทำ damage เรื่อยๆถ้าไม่มีใครเลือดลดนะครับและ skill ที่คือการต่อสู้แบบยืดๆเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วละครับใครที่เล่นเกมนี้แบบ pro player อย่างผมเนี่ยครับ MP เนี่ยจะลดลงเรื่อยๆนะครับจุดอ่อนของเธอก็คือ MP นั่นเองนะครับ mana ของเธอตอนนี้นี่ครับเวลาชุบเนี่ยจะเสีย 220 point นะครับผมในการชุบชีวิต ก็ถือว่าตรงนี้แหละคือจุดอ่อนนะครับผมแต่ skill spam damage ทีละ115เป้าเนี่ยใช้ได้เรื่อยๆเลยนะคล่องๆเลยถ้าถามผมเอาละครับผมและมาถึง skill highlight ของนางนะครับผมนางสามารถนะครับชุบเพื่อนๆที่นอนตายตีลังกาโดนชนหรือโดน uppercut อยู่ที่พื้นนะครับให้กลับมานะครับเกิดใหม่และมีค่า HP ที่เต็ม oh my god นะครับอันนี้เล่นใหญ่นภาไรมากบอกว่าสุดจริงครับสำหรับ skill อันนี้โอ้โหผมบอกเลยว่าเวนดี้นี่ต้องแบบกำหมัดอะกำหมัดใครที่ปั้นไปแล้วก็กดรีเอาคริสตัลมาปั้นตัวนี้แทนนะครับผมบอกเลยนะครับผมโอ้โห ยังไม่นับการ up skill ให้ครบ5นะว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับไปดู skill ต่อไปนะครับผมคือฮิวติดคินะครับมีโอกาสฮิวติดคิ 3% skill ต่อไปต้านทานความเสียหายทางด้านกายภาพนะครับคือเพิ่มความถึกนั่นเองนะครับผม 15% นะครับแล้วก็เพิ่ม speed 3% เมื่อเข้าสู่การต่อสู้แล้วก็ตัวเองเนี่ยจะมีความสามารถในด้านการฮิวแรงขึ้นอีก 5% แล้วลองคิดภาพดูครับใช้ทับกระบวนทัพที่แบบเพิ่มฮิวอีกนะผมว่า ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่โคตรป่วนแม่งครบเครื่องจริงๆนะครับไม่ว่าจะทำ damage นะครับชุบเดียวหรือนะครับจะฮิวมูนะครับ skill พลิกเกมนะครับผมฮิวคีอีกเนี่ยทำให้แบบมิติของเกมแม่งเพิ่มมากขึ้นนะครับในเกมรุกของเราและเกมรับของเรานะครับผมโอ้โห เกมพลิกมันเพิ่มมากขึ้นเลยตัวนี้ไม่เอาไม่ได้แล้วนะครับต้องบอกเลยว่ายังไงก็ต้องโดนนะครับเอาละครับผมก่อนที่เราจะไปจัดนะครับผมจัดแบบปานีปานอมซื้อร้านค้าลดราคามาก่อนเลยแล้วกันนะครับ10 ใบใบละ400มีทั้งหมด3แพ็คนะครับผมจะซื้อมา100 ใบเลยทีเดียวแล้วเรามาดูกันครับว่าเราจะเสียกี่ใบ เปิดทีละ100 ใบจัดไป เอาละครับผมมาร้านค้าลดราคานะครับมี3แพ็คแพ็คละ400นะถ้าซื้อหน้าร้านคือ500นะครับตรงนี้นะครับอย่ารีรอจัดไปเลยละกันร้านเมจิกเฮาแล้วผมบอกเลยว่าเราเนี่ยจะไม่สนหรอกว่าจะมาช้ามาเร็วเว้ยเขาเรียกว่าเทคนิคใจแลกใจตอนนี้นะครับผมได้จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ100 ใบเดี๋ยวเราเปิดแบบอย่าช้านะครับอย่าพูดพร่ำทำเพลงเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันจะรอเรานานไปกันแบบต่อเนื่อง ไม่ทีเผลอเป็นรูปหัวใจไปเลยละกัน มาไหมรวดเร็วทันใจซอยไปด้วยกันมาแล้ว1 ใบ ถือเป็นการดีนะครับผมมีกิลดาสแซมมาบ้างนะครับผมมีการ์ดสีทอง2ใบนะครับอันแรกมาเป็นอูเทียที่2มาเป็นกิลดาสนะครับผม ต่อไปแพ็คต่อไปอย่าให้รีรอ X ลุย Come on man เอาละอูเทีย4ใบเฮ้ยใครได้อ่ะ โอ้ยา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 โอ้โห my god จางมากอย่าใช้คำว่ากากบาทนะครับให้ใช้คำว่า healing นะครับต้องการสาย support ฟื้นฟูกูทีกูซื้อ100ใบโดยไม่คิดเลยนี่ heal me please ไป เช็ดหน่อยน้ำลายมันกระเด็น กระเซิงกระเซ็นกระเซ็นกระเซิงมาไหมโอ้โหคริสตัลมาหนึ่งโอ้ my god แปลกๆละแปลกๆละแปลกๆละต้องออกมาก่อน ออกมาหายใจหายคอก่อนมานะครับผมเอาละว่าตัวเฮด ส่งถึงคำว่าช่วยเหลือรักษาเฮลิคอปเตอร์ไปเวทฟื้นฟูอัญเชิญอุเทียนาวปั๊บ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 แปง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 เปรี้ยวต่อไปเลยอย่าช้าอย่ารีรอ ไป วงกลมสองวง ไป มา เอาละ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 มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าโอเค เหลืออีก50ใบครับผม อย่ารีรออย่ารอช้าคนอื่นเขาออกกันรัวๆเลยเนี่ยคุณกุ๊กกุ๊กคิงเนี่ย ไป เราสามารถเอากับดักดักตบเขาได้เลยนะ ลืมนะครับอย่าแกล้งกันเลยนะครับถ้าผมกำลังเปิดอยู่แล้วมีคนใช้กับดักดักตบผมโอ้ยมาแล้วหนึ่ง โอเค มาเท่าไหร่ก็มาเท่านั้นตอนนี้นะครับบอกเลยว่าเราเข้าใกล้เข้าเต็มที่แล้วเพราะตอนนี้เราขาดอีกแค่28เศษนะครับผมเอาละใกล้เข้ามาทุกทีเหลืออีก40ใบจัดไปเลยละกันวาด2 0 2 1 Happy New Year baby Let's go มาไหมโชว์ให้เขารู้ว่าความเกลือมันไม่มีอยู่จริง สวยครับผมสวัสดีปีใหม่ครับทุกคน สุดยอดโอ้เบบี้ หรือว่าเราล้ำไปเลย2 0 2 2ไปเลยนำไปก่อน1ปี มาหรือเปล่าสูตรนี้ยังไงเอ้ยมาหนึ่ง โอ้โห ขาดอีก27ใบ27ใบ อีกแค่27ใบกดไปที่คำว่า10และเขียน10นะครับผม สูตรบัคโชว์ไปชื่อผมขึ้นหรือเปล่าโอเค ใครก็ไม่รู้ผมขึ้นมาด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคำว่าเปิดเนี่ยเป็นคำนำโชค10เปิด10ครั้งปอเออดอเปิดไม่เอกเปิดไม่โทเปิดไปชิ้นส่วนอุลเทีย3ชิ้นโอ้โหทำไมเขาได้ เยอะจังวะไอคนเดิมเลยชื่อเราบ้างอุ้ย naklas 1ชิ้น spoil โอ้ my god เท่าไหนเท่านั้นหมดแล้วครับ100อัน เรียบร้อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวซื้อต่อเลยแล้วกัน โอเคครับผมว่าดวงของผมแม่งไม่ได้แล้วว่ะผมจะต้องนะครับทำการเชื่อคอมเมนต์เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์กันดีกว่าครับว่าในช่องว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยอันดับแรกนะครับคอมเมนต์บอกว่าไม่ต้องลากไม่ต้องวาดอะไรถ้ามันมาแค่นึกถึงมันก็มา เอาล่ะผมจะใช้จิต นึกถึงอุลเทีย นะครับผมไม่ต้องไปวาดอะไรแค่นึกถึงไม่ต้องลืมตาไม่ต้องอะไรนึกถึงปึ๊บไม่ต้องวาดครับนึกถึงอย่างเดียวอุลเทีย เจ้าจงมา นึกถึงเจ้าข้านึกถึงเจ้าอย่าไปวาดอย่าไปอะไรเชื่อมั่น ใน เฮ้ยมาแล้วหนึ่งว่ะ ทฤษฎีนี้อาจจะเป็นจริงก็ได้ ข้านึกถึงเจ้า มาเถอะอูมเทียปักปักแน่นแน่น มาไม่มาอูมไม่อูม มึงนึกถึงคนเดียวเลยกูไปก่อนละเจอกันเอาละครับอันต่อไปบอกว่าคลิปหน้าขอเป็นเอา5นิ้ว1 2 3 4 5 1 2 3 4 5รูดเต่าตัวเองแล้วเอามาดมรับรองจันมาแน่นอนมา1 2 3 4 5ดึงออกมา7 ล้านเปอร์เซ็นต์นะมึงเตรียมตัวเลยนะไอ้มั่วซั่วตัวไรนะครับมึงเตรียมตัวเลย7 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมฮึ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 อันนี้เป็นรูปหัวแขนขาเอามือดมแล้วก็ไป ถ้าไม่มานะมึงรู้เรื่อง ไม่มาอึบอึบโอ้ยมาหนึ่งว่ะฮึบฮึบฮึบโอ้ยมาหนึ่งมาหนึ่งคือผมเปิดเองอะ100 ใบไม่ได้เลยแต่เชื่อสูตรทางบ้านนี่มาอยู่ครับเดี๋ยวผมจะลองอีกข้างหนึ่งครับผมจัดไปอีกหนึ่งข้าง1 2 3 4 5ไปปุ๊บล้วงปั๊บควานแปลดแปลดหมัดซ้ายปั๊บขวาปั๊บดึงปุ๊บลากขโมยตึ๊ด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  โชคดีหอม มา ทีละเพื่อน ครับยังไงยังไงยังไง spoil หรือเปล่า spoil หรือเปล่าหรือเปล่าหรือ ไม่เกี่ยวนะ เหงื่อแตกพักๆอันนี้ไม่ได้แปลว่าอะไรแปลว่าหอมโอ้โห ไอ้เหี้ยเหงื่อแม่งไหลมากกว่าเดิมอีกครับแม่ง combo กับคลิปที่แล้วมันบอกว่าอมนิ้วแล้ว คุณน้องมีย่านะครับบอกว่าอมนิ้วแล้วกดครับคือจะพูดยังไงดีวะ อย่างนี้เหรอคือเข้าใจนะเว้ยว่าแบบ อมนิ้วแล้วกดแต่ก่อนหน้านี้ นิ้วมันลูดเต่ามาอย่างแรงๆ แล้วก็คอมเมนต์มันดันมา พอดีประจวบเหมาะเอาเป็นว่า อย่างนี้ก่อน การแสดง กดทั้งตอนอมนิ้ว ไป ก็เลยแล้วกัน กินยังชัดยังเด่นกินเด่นมาก react มากินหอม ไป มาไหมเพื่อนฝูงฮึบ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 เงินล้วนๆร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาทุกๆคนสาธุ คุณโจสาวกกาชาบอกว่าพี่ต้องพูดคำว่า ท้องฟ้าตาแดงแปลงร่างโอ้โหสโลแกนเก่าเราเลยไป ท้องฟ้าตาแดงแปลงร่าง มา ขออัญเชิญ โอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว ไม่มีแถบ spoil ข้างล่างให้หัวใจได้ลั่นเลยครับผมเอาละครับมากันที่คอมเมนต์ต่อไปจากน้องพิมมี่นะครับบอกว่าเอาหัวแววแววฟาดไปที่เมาส์แบบเต็มแรงเลยครับผม3 2 1จะลีลอ จัดไปเลยละกัน ดีใจเหมือนได้อะดีใจเหมือนกูได้แล้วอะ ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง มาโอ้โห โอ้ยมา6ใบครับพี่น้องหัวแววแววอีกสักรอบเลยละกันเจ็บสักนิดสักหน่อยแต่คุ้ม6ใบ มา6ใบเมื่อกี้เป็นยังไง เหมือนเปิด100ใบแรกอะเมื่อกี้แพ็คเมื่อกี้ เอาว่ะหัวนำโชคว่ะกิวดัสมา1โอลักซัสมา1อุ้ยอูเทียมาอีก1ว่ะเฮ้ยลองฝั่งนี้บ้าง ลองฝั่งนี้บ้าง ลองฝั่งนี้โอ้ย ออกมาเถอะพอแล้ว ออกมาเถอะลองฝั่งนี้บ้าง นะครับมาไม่มามาไม่มา มาไม่มาอุ้ยมาอีกว่ะเฮ้ย หัวนำโชคเฉยตรงกลางเลยนะกัน สูตรน้องใช้ได้ผลนะสูตรน้องใช้ได้ผลนะครับเต็ม10นี่พี่ให้ระดับ7เลยเพราะว่าพี่อยากจะบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับสูตรที่ใช้ไม่ได้ผลมันก็จะไม่ได้ผลแต่ถ้าใช้ได้ผลมันก็จะ จะจริงจามาจะจริงจาเอาละครับตามมาที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับจากคุณออกซิดี้นะครับน้องออกซิดี้บอกว่าตั้งสมาธิทำจิตใจให้สงบไม่โลภมากครับเดี๋ยวก็มาเองนะครับผมได้ครับหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกชีวิตนี้ มาแล้วหนึ่งใบวะ อาจจะมีอีกนะลองหายใจเข้า สูดหายใจเต็มปอด หายใจออก มีแต่ความสุขเข้ามา หายใจออก อุ้ยโอเค เช็ดเป็ดมาเฉย เมลดี้ครับผมโอ้โห อาจารย์ยังไม่มาลูกศิษย์มาก่อนเลยละกัน เย็ดเค เอาละครับผมมาแล้วเย็ดเค นี่เลยโอ้โห อุ้ยหรือว่าเราเป็นคนโลภมากเกินไปวะทุกคน เช็ดเคมาก่อนแล้วหนึ่งตัวละครได้มาเรียบร้อยแล้วเชี่ย ต้องบอกเลยว่านะครับปรบมือให้กับน้องออกซิดี้หน่อยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับใช้ได้ผลเอาละไฮไลท์ยังไม่ออกนะครับอย่าเพิ่งถอดใจเรายังไม่ได้ตัวฮิวอย่างอุนเทียเลยนะครับผมตัวละครที่เราคาดหวังไว้ว่าจะได้มามากๆเลยก่อนจะไปลุยกันต่อนะครับอย่าลืมเอานิ้วโป้งนะครับมาอุดจมูกแฮะอุดหูแฮะปิดตาแฮะเพื่อนะครับเอาไปกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับจะได้ทำออกมาเปิดแม่งพี่สัญญาว่าอยากจะเปิดทุกๆตู้เลยและอย่าลืมนะครับคอมเมนต์สูตรเด็ดๆไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยคลิปหน้านะครับพี่จะมาจัดให้นะครับถ้าฝีมือพี่ไม่ถึงก็จะใช้ฝีมือของน้องๆช่วยกันแล้วกันนะครับผม เอาเราไปดูที่คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับจากคุณเดอะพูดแมนไม่รู้อ่านว่าอะไรจะต้องกั้นหายใจ30วิแล้วก็เปิดผมจะนับไว้กับนิ้วนะครับกั้นหายใจ30วินาที มาเตรียมตัวไป30วินาที ที่แกล้งไม่หายใจ แต่มีอายุยืนยาวกว่า 3,000 ล้านปีตัวของผมเองหุ้ยมาอีกแล้ววะทำไมเขามาวะ อาจจะไม่พอ30วิอาจจะมาผม challenge เป็น40วิ ไป 40 วินาที กาชาทำให้คนเป็นบ้าเอาลุย6 ใบโอ้ยมาอีก3ไม่พอ50 วินาที ไปลุย นับตามผมกล้าหายใจพร้อมผมครับ3 2 1ไป ไป มาแน่นอนพี่น้อง50 วินาที สำหรับการ กั้นหายใจ ฮึบ อุ้ย พอเลยไม่ไหว หายใจไม่ออกไม่ไหว สูตรนี้เต็ม10เอาไป8คะแนนถือว่าดีกว่าที่ผมเปิดเองเยอะเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับตอนนี้ขาดอีก11เศษนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราแลกได้กี่อันแล้วนะครับผมอาจจะแลกได้เกินแล้วก็ได้ นะครับผมดองไว้เยอะโอ้ แลกได้เกินแล้วครับผม มา10 ใบ โอเค โอเค30 ใบนะครับมีอีกนะแต่ผมขอบอกเลยนะครับว่า ไม่ทำตามสัญญาเว้ย เพราะอะไรรู้ไหมกว่าจะออกมา นานเกิน แล้วบอกแล้วนะถ้าไม่ขัดขืนน่ะ ออกมาแบบรวดเร็วอ่ะป่านี้นะอู้มาแล้วครับผมป่านี้นะนี่ยังบ่นอยู่เลยนะป่านี้นะปั้นแบบจัดเต็มไปแล้วแต่ว่ายังไงอะลีลาเกิน มาครับจอมเวทระดับ SS นะครับอูมเทีย <laughs> ขอญาตเลยละกันเรียกใช้งาน โอ้โหไม่พาไปแว้นไม่ได้แล้วครับยังไงก็ต้องพาไปแว้น แล้วไม่อดใจทำก็ไม่ได้อีกนะครับผม พูดอะปากก็บอกแหละว่าเอ้ยไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วงอนแต่สุดท้ายแล้วก็ทำอยู่ดีนะครับผมไปเดี๋ยวไปอัพเธอสัก2เลเวลดีกว่าอัพไปเลย1เลเวลนะครับมานะครับเดี๋ยวเราไปลองลุยกันสัก1ด่านนะครับผมพานางไปโชว์ความเฟี้ยวเงาะกระเพาะแพะกันหน่อยดีกว่าไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม มา เดี๋ยวเราต้องได้โชว์เอาละขออนุญาตหลับตัวหลังสุดเลยแล้วกันนะครับผมนี่ดูกวางผมชนดูกวางผมชนอย่ากระพริบตาดูโหยังหลบได้ ติดใบไหม โหตีห้าเป้าตีห้าเป้านั่นไงมันฮิวมันปั่นป่วนในตัวนั้นอะไม่ยอมหลับมันก่อนโหโดนผนึกอีกเวรกรรมละ นี่ไงลูซี่ดูกวางก็ซัดไป12,000อะครับหน้ายู่ไปดิ หน้ายู่ไปดิมาดิน้องโอ้โหเลือดพี่เยอะน้อง แล้วก็ยิงซ้ำอีกหนึ่งดอกครับผมลูซี่ เป็นงานของจริงอะลูซี่ของจริงอะ กวางขวิด รับ โอ้โหไม่ติดสตันฮิวโอ้โหนี่ไงฮิว5เป้ามาแล้วครบเครื่องกวางมึงแตกดิอยากให้เขาลองชุบดูโอ้โหแก้ซีซีครับผมบอกเลยลูซี่แก้ซีซีและลูซี่ก็โจมตีอีก ครบเครื่องอ่ะครบเครื่องอ่ะขอให้บอกขอให้บอกครบเครื่องนี่นะครับใช้ buff ใส่ตัวเองก่อนกัน damage นะครับแล้วก็มันจะสามารถตัวของผมเนี่ยพอใส่ buff ตัวเองแล้วนะครับจะมีโอกาสใช้ skill อื่นติดได้ง่ายขึ้นอีก โอ้ยิวอีก เน้นเกิน เลือดขึ้นมาเท่าไหร่แล้วครับเห็นอย่างนี้เลือด11,000นะครับโอ้โหนี่ไงโอ้โหลูซี่นี่แม่งก็นี่ของจริงขวัดขวิดปีก2ทีมาดิน้องมาดิน้องยิงกระจายแต่ damage ไม่ทั่วถึง damage ทั่วไม่ทั่วถึงก็ไม่มีความหมายขออนุญาตครั้งนี้ถ้าหลับไม่ติดอีกมึงก็จะเกินมึงก็จะเกินไปละมึงก็จะเกินไปละ นี่ไงหลับทำไมเดี๋ยวปลุกให้ ยิว ก็มาดิครับ นี่สองเป้าแบบแรงๆดาวลีโอ ริโอเดจาเนโร อันนี้โดนผนึกเวทแล้วครับ แทบจะแบบ ชนะ 100% แล้วอะเข้าใจปะเข้าใจคำว่า 100% ป่ะวิชาผนึก แล้วก็ slow ซ้ำไปอีกหนึ่งดอก ฮิว นี่ไงอาร์คแห่งเวลา โอ้โหถ้าถามผมนะ มีเวลาพอที่จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี space พอนะครับแต่จุดอ่อนเลยนะถ้าผมสรุปแบบง่ายๆเลยนะผมว่าครบเครื่อง ถ้าไม่มีใครเลือดลดเลยเขาจะใช้ skill damage ถ้ามีเพื่อนเลือดลดเขาจะใช้ skill heal ถ้าเพื่อนตายจะชุบนะครับส่วนจุดอ่อนของเขาก็คือ MP ของเขา โอเคนะครับตอนนี้นะครับกิวผมเนี่ยเปิดรับอยู่นะครับสำหรับ แรงงานทาสมาทำ quest นะครับผมชื่อกิวว่าเด็กนาฮีใครอยากจะมาเข้าแก๊งกันนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ข้างล่างเลยนะครับอยากจะมา เป็นเขาเรียกว่าพนักงานโรงงานของผมนะครับในกิวเด็กนาฮีนะครับก็สามารถที่จะขอเข้ากิวมาได้เลยนะครับผมบอกเลยว่ารับเยอะมากในตอนนี้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าไปวอตอนนี้เริ่มขาดคนแล้วนะครับมาตามมาได้เลยนะครับผม โอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและอย่าลืมเอานิ้วโป้งของคุณไปปิดตาอุดหูอุดจมูกเพื่อเอานิ้วโป้งไปกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน